คุณกำลังฟัง KAIIDEA Podcast สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องขายเดียพอดแคสต์ สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังช่องนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวสักครู่ค่ะ ชื่อไอเดียเป็นเจ้าของเว็บไซต์ KAIIDEA ดอท คอม ค่ะ เว็บไซต์ขายไอเดียได้นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับไอเดียการหาเงินออนไลน์ หารายได้เสริม และการวางแผนการเงินส่วนบุคคลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป้าหมายชัด ภาพลักษณ์ชัด ความสำเร็จก็ชัดตามมาด้วยค่ะ การตั้งเป้าหมายนั้นเป็นขั้นตอนแรกของความสำเร็จเลยค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยกันทั้งนั้น มีคนเคยบอกไว้ว่า ความสำเร็จในเรื่องใดๆจะเกิดขึ้นกับตัวเราสองครั้งเสมอค่ะ ครั้งแรกก็คือมันเกิดขึ้นอยู่ในหัวของเรา หรือก็คือเกิดขึ้นจากการจินตนาการของเราค่ะ เราต้องเชื่อก่อนว่ามันเป็นไปได้ แม้คนอื่นจะบอกว่าโอ๊ยมันไม่มีทางก็ตาม เมื่อเรามีความเชื่อและมีความมุ่งมั่น ลงมือทำตามเป้าหมายที่อยู่ในจินตนาการของเราไปเรื่อยๆค่ะ แม้มันจะล้มเหลวบ้าง มันก็จะให้บทเรียนดีๆแก่เราเสมอ ทำให้เรามองเห็นทางเลือกอื่นๆที่จะไปสู่เป้าหมายค่ะ และความสำเร็จในครั้งที่สองก็คือ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของเราค่ะ จำไว้เสมอนะคะว่า ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลว ทุกคนเคยผ่านเรื่องเหล่านี้มาแล้วด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จอะค่ะ เขาเอาความล้มเหลวมาเป็นบทเรียน เอาความล้มเหลวนั้นมาสร้างกำลังใจ เพื่อที่จะได้ไปต่อ เขาไม่ยอมแพ้และทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ โดยมีความเชื่ออย่างฝังหัวว่า เป้าหมายของเขานั้นต้องเกิดขึ้นได้จริง ไอเดียเคยได้ยินพอดแคสต์พอดแคสต์หนึ่งค่ะ เขาพูดถึงเรื่องของความล้มเหลว เขาบอกว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรสักอย่างอะค่ะ แล้วมันเกิดความล้มเหลว ให้เราอะเขียนเลขศูนย์ ให้เราเขียนเลขศูนย์นะคะ กี่ครั้งก็ตามที่เราเกิดความล้มเหลว เราก็เขียนเลขศูนย์หน้าเลขศูนย์ต่อไปเรื่อยๆ สี่ครั้ง ห้าครั้ง หกครั้ง เจ็ดครั้ง ต่อให้มันล้มเหลวเป็นสิบครั้ง ก็เขียนเลขศูนย์ต่อไปเรื่อยๆค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณประสบความสำเร็จแม้แต่ครั้งเดียว ให้เขียนเลขหนึ่ง หน้าเลขศูนย์ค่ะ และนั่นคือจำนวนเงินที่คุณจะได้รับในอนาคตค่ะ ฟังดูน่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหมคะ มันก็เป็นเหมือนกับจิตวิทยาเกี่ยวกับ สมองของเราเรื่องความเชื่อ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนความคิดได้อะค่ะ เราเปลี่ยนแนวคิดมุมมองเรื่องของความล้มเหลวให้เป็นสิ่งที่มันไม่ได้ดูน่ากลัวและแย่ขนาดนั้น เราก็จะมีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆต่อไปค่ะ มาดู เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆ เปลี่ยนเป้าหมายเป็นความสำเร็จค่ะ ใครที่กลัวที่จะประสบความสำเร็จผ่าน episode นี้ได้เลยนะคะ เพราะนี่คือพื้นที่ของคนสำเร็จเท่านั้นค่ะ หนึ่ง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนวัดผลได้ การตั้งเป้าหมายทำให้เราเข้าใจและรู้สึกว่าเรากำลังทำอะไร ทำเพื่ออะไร สิ่งเหล่านี้จะคอยย้ำเตือนเราถึงเป้าหมายของเราค่ะ ข้อนี้มีคำแนะนำนะคะว่าเป้าหมายที่เร้าใจที่สุด คือเป้าหมายที่ทำให้กับคนที่เรารักค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการสร้างบ้านใหม่ให้ครอบครัว เราต้องการซื้อของขวัญให้ลูกๆ หรือว่าเราต้องการทำอะไรสักอย่างเพื่อให้กับคนที่คนที่เรารักและครอบครัวค่ะ อย่าตั้งเป้าหมายที่เล็กเกินไปจนทำสำเร็จได้ง่ายๆบ่อยครั้ง เพราะมันจะไม่ท้าทาย อย่าตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินตัวค่ะ จนไม่มีโอกาสเอื้อมถึง เพราะมันจะทำให้ท้อแท้เสียก่อน สอง กำหนดระยะเวลาของเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน เป้าหมายที่ดีจำเป็นจะต้องกำหนดระยะเวลาหรือว่า เดดไลน์ ค่ะ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนจิตใต้สำนึกของเราเอง มันจะเร่งเร้าให้เราทำอะไรก็ตาม ที่จำเป็นจะต้องทำ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้เร็วและชัดเจนค่ะ สาม เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร การเขียนเป้าหมายลงในกระดาษทำให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน และเป็นเครื่องหมายย้ำเตือนได้ดีที่สุดค่ะ เป้าหมายที่ไม่ได้เขียนบันทึกไว้ให้ชัดเจน ไม่อาจเรียกได้ว่าเป้าหมาย แต่เป็นเพียงความปรารถนาเท่านั้นค่ะ ซึ่งอาจทำให้เราไม่มีพลังเพียงพอในการขับเคลื่อนให้เกิดผลลัพธ์ตามเป้าหมายนั้นๆได้ ข้อที่สี่ แตกเป็นเป้าหมายย่อยๆค่ะ จากเป้าหมายใหญ่ที่เราได้ตั้งไว้แล้ว ควรแยก ขออภัยค่ะ ควรแยกแตกออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ เพื่อที่จะทำให้เรามีเส้นทางที่จะไปสู่เป้าหมายหลักชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งมีผลการวิจัยว่า หากแต่เป้าหมายหลักออกได้มากเท่าไหร่ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะมีมากขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ห้า ระบุวิธีการ เมื่อมีเป้าหมายหลักและแตกเป็นเป้าหมายรองแล้ว ก็ต้องระบุวิธีการที่จะทำให้เป้าหมายรองต่างๆประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ข้อที่หก ให้เราแอคว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ทำทุกอย่างให้เหมือนว่ามันเกิดขึ้นจริง สำเร็จแล้วเรียบร้อย ตั้งแต่ความคิด ทัศนคติ และในทุกๆด้านค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ด ก้าวข้ามความกลัวแล้วทำทันที การจะลงมือทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่คุ้นเคย ทุกคนมีความกลัวทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ขอให้รวบรวมความกล้า แล้วลงมือทำตามแผนที่วางไว้ ทีละนิด ทีละน้อย ประเมินผล ปรับแผน ลงมือทำ สิ่งนั้นอย่างเต็มที่ในทุกๆวันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าวันนี้เราไม่เริ่มนับหนึ่ง มันก็จะไม่มีวันถึงสิบค่ะ อย่านำเอาข้ออ้างมาเป็นกำแพงกั้นความสำเร็จของเรานะคะ เราจะต้องลงมือทำค่ะ แม้ว่าในระหว่างทางที่ยังทำไม่สำเร็จ เราก็อาจหาแรงบันดาลใจด้วยวิธีง่ายๆก็คือ เอาเป้าหมายที่เขียนลงในกระดาษนั้นมาติดไว้ให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น อาจจะติดที่หัวเตียง แล้วอ่านเป้าหมายนั้นเป็นประจำ หรือว่าจะติดที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่คุณสามารถเห็นได้ง่ายๆ และเห็นได้ทุกวัน จะทำให้คุณนึกถึงเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาค่ะ สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นในหัวของเราเกิดขึ้นในจินตนาการจิตใต้สำนึกของเราก่อนค่ะ ลองจินตนาการว่าเมื่อเราทำเป้าหมายได้สำเร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อาจคิดหาตัวช่วยต่างๆที่จะทำให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น อาจหาวิธีการใหม่ๆ ทำแล้วประเมินผลดูค่ะว่าหากคุณทำได้แล้วอย่างนี้เป้าหมายที่คุณเขียนไว้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ เตือนตัวเองไว้เสมอว่าเป้าหมายจะไปถึงได้ด้วยใจที่มุ่งมั่นและทุ่มเทเท่านั้น หากความสำเร็จใดได้มาง่ายๆ ความสำเร็จนั้นอาจไร้ความหมายหรือไม่มีค่าเลยก็ได้ค่ะ และเจ็ดขั้นตอนนี้นะคะ ไอเดียเนี่ยได้อ่านมาจากหนังสือดูดีชนะใจทำอะไรก็ชนะค่ะ ของอาจารย์เออภัยลักษณ์ สำหรับใครที่ฟังแล้วชอบไม่ชอบยังไง สามารถคอมเมนต์มาบอกไอเดียได้นะคะ รอรับฟังอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าฟังแล้วชอบกดไลค์ ถ้าฟังแล้วใช่กดแชร์ แต่ถ้าอยากให้ดูแลก็กดติดตามมานะคะ ขอบคุณค่ะ